ข้าวแรงห่วยนี่ว่าข้าวยองห่วยนะคะ อาหารไทยลื้อไทยใหญ่นะคะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ อาหารกินเลี่ยนอาหารบ้างนะคะ สวัสดีค่ะครัวคุณติ๋มพามาเข้าครัวแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มจะมาทำอาหารกินเล่นหรือว่าอาหารว่างนะคะ เป็นของคนไทยใหญ่ไทลื้อนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ ติ๋มใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ใบตองนะคะ แล้วก็จะมีถั่วลิสงนะ ติ๋มแช่ยี่สิบกรัมนะคะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ รสดีเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ กระเทียมสับค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ อันนี้ติ๋มต้มรอนะคะ ติ๋มจะใส่ในข้าวยองห่วยแล้วนะคะ นำมาถั่วลิสงใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ติ๋มจะใส่ลิสงเพิ่มไปเลยนะคะ เพิ่มความหอมและความอร่อยนะคะ ติ๋มจะไปปั่นก่อนนะคะ ติ๋มจะเทถั่วลิสงที่เราไปปั่นลงไปนะคะ ติ๋มไม่ได้กวางนะคะ ติ๋มใส่ทั้งกากนะคะ มันจะได้กินเนื้อมันไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะใส่เลย ต่อไปเราก็เทแป้งใส่เลยค่ะ ติ๋มจะทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ ติ๋มไม่ได้ทำหมดทั้งห้าร้อยกรัมนะคะ เราก็ตีเลยค่ะ ตีให้เข้ากันดีนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะพักตัวแป้งไว้ก่อนนะคะ ต่อไปติ๋มก็จะมา หั่นหอมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๋มจะทำประมาณนี้ ต่อไปเราก็ไปเคี่ยวแป้งก่อนนะ ต่อไปติ๋มก็ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะคะ เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ กระเทียมเราเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ติ๋มจะตักหวักมังชนนะคะ อันนี้เราจะไว้ทำตัวน้ำจิ้มนะคะ ที่ติ๋มจะตักหวักนะคะ ต่อไปเราเหลือไว้เล็กน้อยนะคะ เราก็เทแป้งใส่เลยค่ะ ที่ติ๋มนำแป้งมาเคี่ยวก็ให้มันเหนียวนุ่มนะคะ ไม่เคี่ยวก็ได้อยู่นะคะ แต่เราต้องทำเข้มข้นกว่านี้นะ เพราะว่าเราต้องห่อนะคะ มันเริ่มเข้มข้นมาแล้วนะคะ มันข้นเกินไปก็ติ๋มเติมน้ำเล็กน้อยนะคะให้มันพอห่อได้นะคะไม่เหลวจนเกินไปนะคะถ้ามันเหลวจนเกินไปเราจะห่อไม่ได้นะคะเราห่อแล้วเอามันนึ่งอีกทีนะคะ ให้เปี้ยงสุกเป็นมงสนนะคะติ๋มไม่ได้เคี่ยวนานจนเกินไปนะคะ น้ำเกลือลงใส่ไปเลยค่ะติ๋มจนลืมใส่แล้วเนี่ย ติ๋มเป็นคนที่ลืมมากเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะติ๋มจะพอแล้วนะคะ มันจะข้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะนำไปห่ออีกนะคะอันนี้ติ๋มจะตักออกที่ไม่ใส่ต้นหอมนะคะ ลูกๆที่ไม่กินต้นหอมก็จะได้เอาออกนะคะ อันนี้ไม่ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็นำต้นหอมลงไปใส่เลยค่ะ ติ๋มใส่ต้นหอมเยอะนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะแล้วก็ไปห่อเลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะ ไปห่อเลยค่ะตามติ๋มไปห่อเลย ติ๋มจะมาสไลด์หมูสามชั้นนะคะที่เราจะใส่ใน ข้าวยองห่วยเรานะคะ เนี่ยค่ะสไลด์ประมาณตามที่เราต้องการเลยค่ะ ชอบบางก็ทำบางชอบหนาก็ทำหนานะคะ คนไทยใหญ่ไทยลื้อจะนิยมกินมากเลยนะคะ แม่สายมีขายนะคะ แต่ตามทั่วไปไม่ค่อยมีขายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเราก็มาห่อกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาห่อกันเลยนะคะ ติ๋มก็จะนำข้าวยองห่วยเรานี่ใส่ลงไปค่ะ จะทำห่อเล็กห่อใหญ่ก็ตามเราชอบเลยค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะจะใส่กี่ชิ้นก็ได้นะคะตามใจชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ติ๋มก็ใส่เยอะอยู่สามชิ้นสี่ชิ้นนะคะ ห่อก็ไม่ยากนะคะเนี่ยค่ะติ๋มจะห่อแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนี่แหละค่ะกัดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาไปนึ่งอีกทีนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พิมพ์ห่อสองชั้นนะคะ ตวงสองช้อนนะคะเนี่ยค่ะ วิธีห่อไม่ยากนะคะเนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะห่อมันเอฟปลาก็ได้นะคะจะห่อแบบนี้ก็ได้นะคะ ห่อแบบนี้ก็ง่ายดีนะคะไม่ต้องเปลืองไม้จิ้มฟันนะคะนี่ค่ะ ห่อแบบเอฟปลาก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นไม่ได้ใส่ต้นหอมนะคะ ถ้าลูกๆไม่ต้องชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่เฉพาะหมูก็พอนะคะ นี่ค่ะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ลองไปทำกินดูนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีห่อก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ใส่หมูให้หมดนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะใส่ให้หมด ต่อไปเราก็ใส่ใส่ชึกมาเป็นเรื่องนะคะ อันนี้ติ๋มจะใส่ ของชั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ทำมาเป็นนึ่งเลยค่ะ ติ๋มต้องชึ้งร้อนนะคะเราจะนึ่งสาม ยี่สิบนาทีถึง สามสิบนาทีนะคะ รอให้มันสุกดีนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ อีกสามสิบนาทีเรามาเจอกันค่ะ ข้าวยองหวยเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๋มจะพักไว้แล้วมาทำตัวน้ำจิ้มก่อนนะคะ หยดน้ำมันไปเล็กน้อยนะคะติ๋มก็จะมาโขลกพริกค่ะตัวน้ำจิ้มนะคะ แค่นี้พอค่ะ มาทำตัวน้ำจิ้มเลยค่ะ อันนี้ก็พริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ เติมน้ำร้อนเล็กน้อยนะคะ ปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ ไม่กินผงชูรสก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ ใส่แค่นี้พอค่ะ ทีมจะใส่น้ำส้มสายชูเล็กน้อยนะคะ ให้มันออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชิมรสที่เราชอบเลยค่ะ มันจะออก เผ็ดๆเค็มๆนะคะ แล้วก็เปรี้ยวเล็กน้อยกับจากน้ำส้มสายชูนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ติ๋มจะมาแกะข้าวยองห่วยแล้วนะคะ ที่กินกับพวกผักชีนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เทใส่ลงจานเลยค่ะ เราก็ราดน้ำจิ้มลงไปนะคะ น้ำจิ้มที่เราทำนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยนะคะ กินกับผักชีนะคะ อร่อยดี หอมถั่วลิสงนะคะ อร่อยมาก กินแทนข้าวได้กินเลี่ยนได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปิ่มไปนะคะบาย ขออนุญาตกินกันนะคะ มันร้อนอยู่แล้วค่ะ